คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีร่วมกับจังหวัดลพบุรีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ พระครูสิริจริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเสาธงทองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สามของจังหวัดลพบุรีเพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์ที่ทรงมีต่อประสบนิกรทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการโดยมีพระภิกษุสามเณรจำนวน สามร้อย รูปจาก หนึ่งร้อยสิบสี่ วัดทั่วทั้งจังหวัดลพบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีที่วัดตะลุงตำบลตะลุงอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ซึ่งมหาเถรสมาคมโดยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีร่วมกับจังหวัดลพบุรีและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีกำหนดจัดพิธีขึ้นระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเริ่มตั้งแต่วันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาถึงวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม สิบเอ็ด ครั้งโดยครั้งที่สี่ได้กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดดงสวร ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี จึงขอเชิญชวนหน่วยงานและประสบนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน